นี่ครับ หากทำ แบบนี้ระเบิดแน่นะครับถ้าเอาฟางมาใส่ตรงนี้ แล้วก็จุดนะครับระเบิดแน่นอนครับ แต่วิธี ที่จะระเบิดต้องมีคนมาแกล้งนะครับท่านผู้ชมเอาฟางมาใส่แล้วก็จุดไฟนะครับมันก็จะระเบิดแน่นอน แต่ถ้าอยู่อย่างนี้นะครับ รับรองว่าไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าแก๊สมันไม่รั่วออกมาครับ เราเช็คอย่างดีนะครับนี่ครับมาดูวิธีทำ แก๊ส ชีวภาพ แก๊สขี้วัว แก๊สพลังงานฟรีนะครับ ท่านผู้ชม คลิปนี้ก็จะมาเพิ่มรายละเอียดให้ท่านผู้ชมอีกนิดหนึ่งครับสำหรับใครที่จะไปทำนะครับท่านผู้ชม ตามผมมาครับ ผมเอาโอ่งมาแล้วก็ตัดตรงปากออกเพราะปากมันเล็กนะครับเพื่อที่จะเอาถังนี้เข้าไปนะครับ ถังนี้ก็ ตัดปากออกนะครับ เพราะว่าแบบว่าปากมันยังไงนะ ช่วงมันแคบนะครับ เป็นถังประมาณ ถังสองร้อยลิตรหรือเปล่าเขาเรียกถังนี้นะครับ วิธีทำของผมก็สูตรง่ายๆครับนี่ครับ ไปหาซื้ออุปกรณ์ที่ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างก็จะมีพวกท่อนี้นะครับตัวนี้เป็นเกลียว ตัวเมียกับเกลียวตัวผู้นะครับเราเจาะรูถังตรงนี้นะครับ ให้เจาะรูเท่าๆกับ อ่า เจาะรูเท่ากับตรงที่เกลียวเข้าไปพอดีพอดีครับแล้วก็เอาผ้าพันท่อนะครับถอพัน เราจะมาใส่วาล์วปิดเปิดตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมก็ เจาะนะครับผมมีคลิปเจาะอยู่นะครับท่านผู้ชม เราก็ใช้ปูนนะครับ เทเอาปูนมาฉาบฉาบนะครับวิธีฉาบของผมก็มีอยู่ในคลิปนะครับ เราก็ต้องใช้หินเจียเจียท่อด้วยนะครับให้เป็นรอยที่จะยึด อยู่นะครับไม่ให้หมุนเลื่อนได้นะครับ นะครับท่านผู้ชมฝั่งนี้ ท่อยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับ ให้มันเท ฝั่งนี้เป็นฝั่งเทเข้าเนี่ยมันจะสูงกว่าฝั่งนู้นนะครับ ท่อล้นนี่มันก็จะออกมาประมาณนี้ครับท่านผู้ชม หลักการง่ายๆนะครับ ไม่ต้องมีอะไรยุ่งยากตอนนี้นะครับก็ แก๊สขึ้นมาเยอะนะครับทั้งสองถังนะครับใกล้จะเต็มนะครับถ้าเต็มแล้วมันถังนี้มันจะเอียงนะครับ เราจะบีบถังนี้เอาเข้าไปเก็บไว้ในถังนู้นก็ได้ แล้วก็ กดถังนู้นเอาไปเก็บไว้ข้างล่างนะครับตอนนี้ผมเก็บไว้นะครับดูครับท่านผู้ชม โอ้โหนะครับ ดูครับสูงขึ้นมาขนาดนี้นะครับดูใกล้ๆนะครับท่านผู้ชม สูงครับ มากกับประมาณ เพราะว่าถังนี้มันเป็นถังแตกนะครับใกล้ๆปากมันก็เลยขึ้นสูงกว่านี้ไม่ได้นะครับผมกดเข้าไปแล้วมันมันจะมีฟองอากาศออกข้างๆที่รอยแตก ผมก็เลย พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราต้องไปหาถังมาเก็บเพิ่มเติมอีกครับท่านผู้ชมนี่ครับ ถังนี้คือท่อออกนะครับนะครับท่อออกมันเล็กนะครับมันก็เลยขี้มันก็เลยดันออกข้างๆนะครับ เพราะว่ามันออกไม่ทันนะครับเพราะรูนี่เล็กมากครับท่านผู้ชมนี่ คือผมทำตามมีตามเกิดนะครับมีอะไรก็ทำมันนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับไปใส่ต้นพริกนะครับนี่ผมปลูกพริกไว้มาดูครับผมทดลองเอามาใส่ต้นนี้ ปลูกพร้อมกันนะครับ ดูต้นนั้นยังพากันเล็กๆอยู่แต่ต้นนี้สูงมากนะครับดูต้นทุกต้นนะครับ อันนี้เป็นการทดลองดู แต่ตอนนี้ผมเริ่มเอาไปใส่แล้วนะครับ รู้สึกว่าเป็นปุ๋ยงามดีมากครับท่านผู้ชม นะ เนี่ย ถ้าท่านใดอยากมาดูงานมาดูได้นะครับ คอมเมนต์มาเลยนะครับอยู่ชลบุรีนะครับนี่ วิธีทำของผมนะครับก็ประมาณนี้ครับตอนนี้ แก๊สมันก็ขึ้นมาประมาณนี้ครับ แก๊สชีวภาพจากขี้วัว สูตรง่ายๆใครก็ทำได้ครับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน